คุณตาของฉันโบกมือทักทาย
ตอนที่สาม คุณตาคุณยาย เช้าวันหนึ่ง ในขณะที่หนูสดใสกำลังทำอาหารให้เพื่อนสี่สหายอยู่นั้น มันเกิดนึกขึ้นได้ว่า คุณยายเม่นเป็นคนทำอาหารได้อร่อยที่สุด ทำให้มันนึกถึงข้าวผัดสารพัดผักของคุณยายเม่นขึ้นมา เมื่อสี่สหายกินอาหารอิ่มกันแล้ว หนูสดใสจึงชักชวนเพื่อนๆไปเยี่ยมคุณตาคุณยายเม่นที่ชายป่า พวกมันเดินออกมาจากโรงเรียนป่าได้สักพักหนึ่ง เขาโง้งก็เห็นก้อนกลมๆกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่ในพงหญ้า โฉบเฉี่ยวที่กำลังบินสำรวจ รีบโฉบลงมา และพบว่าก้อนกลมๆนี้คือเม่นน้อย ข้างๆตัวของเม่นมีจอสี่เหลี่ยมวางอยู่
แม่น้อย ทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะ พวกเรากำลังจะไปหาคุณตาคุณยายอยู่พอดีเลยนะ กลับบ้านด้วยกันนะจ๊ะ
เม่นน้อยม้วนตัว เอาหัวมุดท้องน้อยๆของตัวเอง แล้วบอกกับสี่สหายว่า
ยังไม่อยากจะกลับหรอก คุณตาคุณยายน่าเบื่อจะแย่ ฉันกำลังดูรายการถอนขนให้งดงามอยู่ นี่ ห้ามไปบอกตากับยายนะ
มันกำลังจะถอนขนแหลมๆของตัวเองออกให้หมด อยากมีตัวเรียบๆเกลี้ยงเกลา เหมือนที่จอสี่เหลี่ยมบอกเอาไว้ เม่นน้อยอยากใส่เสื้อสวยๆ อยากใส่ผ้าพันคอสีรุ้ง แต่ขนของมันทำให้ใส่อะไรไม่ได้เลย หนูสดใสเห็นว่าไม่ได้การแล้ว มันจึงเข้าไปใกล้เม่นน้อยอีกนิด แต่ไม่ทันระวังตัว ก็โดนขนทิ่มเข้าที่มือ
จี๊ด เห็นหรือยัง ขนของฉันไม่มีประโยชน์ ทำให้คนอื่นเจ็บตัว พวกเธอถอยออกไปไกลๆหน่อย ฉันจะสลัดขน
หลังจากที่ไล่สี่สหายไปไกลๆแล้ว เม่นน้อยเอาหัวมุดท้องของตัวเอง มันพยายามจะสลัดขนทิ้งทั้งหมด สี่สหายยืนมองเม่นน้อย เมื่อก่อนนี้เม่นน้อยรวดเร็วปรูดปราดสดใสร่าเริง แต่ตอนนี้ซึมและดูน่าสงสารมาก โชคดีที่จอสี่เหลี่ยมของเม่นน้อยดับสนิท คงเพราะแบตเตอรี่หมดแล้ว โฉบเฉี่ยวจึงชวนเม่นน้อยกลับบ้านไปหาคุณตาคุณยายเม่นด้วยกัน
ฉันขี้เกียจเดินแล้วอะ
เดี๋ยวฉันจะพาไปเอง
ฉันน่ะกลัวความสูง
ฉัน ฉันไม่บินสูงๆก็ได้นะ
อืม แต่ฉันก็ไม่อยากจะถูกงับไว้ในจะงอยปากนะ เพราะเหมือนจะถูกกินนะสิ
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ขนแหลมๆของเธอ ฉันคงกลืนไม่ลงแน่ๆ แต่ไม่เป็นไรหรอก ฉันไม่คาบเธอหรอก ฉันจะเอาเธอวางไว้บนหัวของฉันนะ พวกเราครับ รีบเดินทางกันเถอะ ยังอีกไกลนะ ที่จะไปถึงชายป่าน่ะ โฉบเฉี่ยวยอมทำตามที่เม่นน้อยบอกทุกประการ มันคาบเม่นไว้ แล้วก็เอาขึ้นมาวางไว้ด้านหลังของมัน เม่นค่อยๆไต่ขึ้นไปนั่งบนหัวของโฉบเฉี่ยว โฉบเฉี่ยวเดินขโยกขยเยกไม่ถนัดนัก จะทำยังไงได้ล่ะ เพราะมันเป็นสัตว์มีปีก ต้องบินสูงๆเท่านั้นจึงจะสมศักดิ์ศรี แต่ตอนเนี้ยยอมให้เม่นน้อยผู้น่าสงสารไปก่อนก็แล้วกัน หนูสดใสเข้าใจความยากลำบากของโฉบเฉี่ยวมาก
โฉบเฉี่ยวเนี่ย เท่ระเบิดไปเลยนะ พาบินสูงก็ได้ พาเดินก็ได้
สี่สหายกับอีกหนึ่งเม่น เดินไปชมนกชมไม้ไป เม่นน้อยรู้สึกว่าอยากจะลงเดินดูบ้าง จึงบอกโฉบเฉี่ยว
ขอฉันลงเดินหน่อยสิ
โฉบเฉี่ยวจึงวางเม่นลง
เออ พวกเธอไม่รังเกียจขนแหลมๆของฉันเหรอ
อู้ขนแหลมๆของเธอจะช่วยทำให้สัตว์นักล่านิสัยไม่ดีหวาดกลัวได้นะ เป็นการป้องกันตัว ฉันยังอยากจะมีขนแบบนี้บ้างเหมือนกันเลยนะ พวกมันเดินไปคุยไป ชมนกชมไม้ไป จนมาถึงหน้าบ้านคุณตาคุณยายเม่น บ้านเงียบอีกแล้ว ก๊อกก๊อกก๊อก คุณตาเปิดประตูออกมาแล้วดีอกดีใจ วิ่งไปหาคุณยายในห้องครัว สะดุดของเล่นที่ตัวเองประดิษฐ์เอาไว้ โครมคราม โครมคราม คุณตาคุณยายเม่น เดินมาที่ประตู พอเห็นว่าเป็นสี่สหายก็ดีใจมาก และบนหัวของโฉบเฉี่ยวก็มีเม่นน้อยหลานรักอยู่ด้วย
แม่น้อยแม่น้อย โถลูก หายไปไหนมา ตากับยายเป็นห่วงแทบแย่เลยนะ
เม่นน้อยกระโดดลงมา
อยู่บ้านนะครับ น่าเบื่อ หู ผมเลยไปนอนเล่นไถจอกลางทุ่งหญ้า เออ ขอขึ้นไปข้างบนก่อนละฮะ <sighs> รู้ไหมจ๊ะ ตั้งแต่ได้จอสี่เหลี่ยมมานะ กลับจากโรงเรียนปุ๊บ ก็ไม่เห็นหน้าเจ้าแม่น้อยแล้ว ขึ้นไปข้างบนนู่นน่ะ ปิดห้องเงียบเลย เรียกมากินข้าวก็โวยวายนะจ๊ะ บอกให้เก็บห้องก็โวยวาย บอกว่าขัดความสุขของเขา เมื่อก่อนเนี้ยกลับมาเนี่ยจะต้องมาอ้อนตาอ้อนยาย เดี๋ยวนี้ไม่มีเลย แล้วก็ชอบบ่นว่ารำคาญขนแหลมๆน่ะ เบื่อตัวเอง อยากจะไปเป็นเหมือนคนอื่นเขาน่ะจ๊ะ
สี่สหายได้ฟังก็เกิดความคิดขึ้นมา เอ่อ คุณตาคุณยายครับ เคย เคยลองดูรายการทำอาหารและทำของเล่นเด็กๆในจอหรือยังครับ
มันเป็นยังไงหรือจ๊ะ ช่วยสอนตากับยายหน่อยเถอะจ้า
หมีหนักแน่น และหนูสดใส เอาจอสี่เหลี่ยมส่วนตัวออกมา แล้วแนะนำคุณตาคุณยายเม่นว่า มีรายการทำอาหารและรายการทำของเล่นสำหรับเด็ก เมื่อทานอาหารฝีมือคุณยายกันอิ่มแล้ว ทั้งสี่จึงบอกให้คุณตาลองชวนเม่นน้อยทำของเล่น อย่างที่เม่นน้อยอยากจะทำ แล้วเสนอให้คุณยายทำอาหารหน้าตาน่ารักให้เจ้าเม่นน้อยทาน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา คุณตาคุณยายเม่นก็ทดลองสูตรอาหาร และลองทำของเล่น เจ้าเม่นน้อยเห็นว่าตายายไม่น่าเบื่อเหมือนเดิมแล้ว ขนมเค้กรูปเม่น น่ารักและอร่อยมาก ข้าวผัดสารพัดผักตกแต่งด้วยดอกไม้กินได้ ก็อร่อยมากๆ จนมันคิดอยากจะลองทำด้วยตัวเอง คุณตาคุณยายชวนเม่นน้อยทำโน่นทำนี่ คุณตาชวนเม่นน้อยประดิษฐ์รถลากจากใบไม้เอ่ย ตุ๊กตาสัตว์เอ่ย จักรยานสีที่นั่งเอ่ย เม่นน้อยสนุกมาก และใช้เวลาคุณภาพร่วมกับตายายได้อย่างดีในทุกวัน เม่นน้อยไม่คิดถึงเรื่องถอนขนอีกเลย คุณตาคุณยายก็สนุกกับการหาอะไรมาทำให้เม่นน้อยได้เล่นได้ชิม
คุณตาขอรับ เอ่อ คุณตาช่วยสอนกระผมประดิษฐ์นาฬิกาป่าได้ไหมครับ
ได้สิจ๊ะ ได้สิจ๊ะ
หมีหนักแน่นจดบันทึกวิธีทำนาฬิกาป่าไว้อย่างละเอียด
<laughs> คุณคุณยายคะ เอ่อ สอนทำข้าวผัดสารพัดผักได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ
คุณยายได้สูตรขนมพุดดิ้งสาหร่ายมาจึงลองทำ หนูสดใสชิมแล้วชิมอีก
โอ้ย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 นี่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  ควรจะเหลือให้ฉันบ้างนะ ฉันน่ะเป็นคนที่ใช้แรงเยอะที่สุดเลยนะ
คุณตาคุณยายเม่น ได้เม่นน้อยกลับคืนมาและหายเหงา โฉบเฉี่ยวพาเม่นน้อยขึ้นบินเพื่อจะทดลองใช้แว่นตาปลอดภัย คุณตาเม่นประดิษฐ์ไว้สำหรับสัตว์ที่กลัวความสูง ช่วยได้มากจริงๆ และยังมีผ้าพันคอรากไม้ที่คุณตาให้เม่นน้อย มันดูเท่จริงๆนะ มันไม่ต้องถอนขนแล้ว มันคิดไปพองขนไป โฉบเฉี่ยวตกใจ จึงทำเม่นน้อยตกลงมา เม่นน้อยตกใจมาก แต่ร่มจิ๋วลอยได้ที่คุณตากับเม่นน้อยช่วยกันประดิษฐ์ทำให้เม่นน้อยลอยละล่องลงมาบนผืนหญ้านุ่มๆพอดี
โอ้ย เกือบไปแล้ว มีความสุขจัง อุ้ย ตอนเนี้ยแม่น้อยไม่เหงาแล้วนะ
คุณตาคุณยายก็ไม่เหงาแล้วเหมือนกันจ้า
ครอบครัวเม่นแสนสุขก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง
ดูจอให้มีประโยชน์ ใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์ไม่เดือดร้อนใคร มองนาฬิกาไม่มากเกินไป เหมือนตายายของฉันใช้มีประโยชน์ ขอมอบรางวัลของฉันให้ตากับยาย จุ๊บจุ๊บ